ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้ได้นำเอา รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเก่ายุคต้นนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมแล้วจะเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตา สามชายนะครับขี้ตาสามชายวัดบางคลานเก่ายุคต้นนะครับท่านดูประกายสนิมนะเก่าไม่เก่าท่านดูนะครับพระออกที่ออกมานี่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใด สนใจหรือชอบใจก็ ทักหาได้ในองค์หนึ่งครับนี่องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับขี้ตาสามชาย องค์นี้องค์นี้ดูส่วนมากจะแก่กระแสทองคำนะครับผสมทองคำทองเหลืองอะไรนั่นแหละเก่ายุคต้นนะครับเป็นพระสภาพเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับพระนี้ไม่ผ่านการใช้งานมาเลย นี่ด้านก้นของพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมมีหนึ่งองค์ด้านก้นตัดช่อนะครับดูครับตัดช่อนะครับรอยเก่าขนาดไหนครับไม่ไม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะครับด้านหลังขึ้นมารู้สึกว่าจะมี ส่วนผสมของทองทองคำแน่นอนนะครับพายุคนี้เป็นยุคต้น มีทองคำแน่นอนส่วนผสม นะครับดูด้านหน้านะครับด้านหน้า รู้สึกจะเป็นสี่องค์นะครับพระที่ผมมาลงมันไม่เหมือนกันสององค์ พิมพ์นิยมนะครับ นี่องค์หนึ่งครับนี่องค์หนึ่ง นี่พิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้นะครับท่านดูกระแสทองคำที่ตามศีรษะตามอะไรนะครับก็ลงรักไว้นะครับลงรัก ไว้นะครับพระรักก็หลุดล่อนไปแล้วเราเห็นกระแสทองดูด้านก้นตัดช่อนะดูไอ้ไม่ใช่ตัดช่อนะด้านเบ้านะเบ้าก้นนะครับ นี่ด้านหลังนะครับดูครับแก่กระทองคำหรือเปล่าท่านลองดูได้สายตาของท่านผู้ชมเองว่าตัดสินใจเองพระแท้หรือไม่แท้ ถึงยุคหรือไม่ถึงนะครับผมไม่ต้องพูดมากนะครับดูสภาพพระเองนะครับดูสภาพพระองค์พระเองนะครับดูรักดูความเก่าความเหี่ยวย่นย่อขององค์พระนะครับพระแท้ไม่แท้นี่ด้าน นี่อีนี่องค์หนึ่งด้านอะไรพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมที่เห็นเมื่อตะกี้นะพิมพ์นิยมนี่ด้านหลังเห็นด้านหลังอยู่ขนาดนี้นะครับพิมพ์นิยมผมจะสลับไปสลับมานะครับ นี่ครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้า รู้สึกจะมีสามองค์นิยมหนึ่งองค์แล้วก็พิมพ์ขี้ตาสององค์นะครับ ภาพนี้ผมถ่ายภาพนิ่งนะเป็นภาพสไลด์นะครับทำเป็นภาพสไลด์ เนี่ยองค์นี้องค์หนึ่งครับขี้ตานะครับขี้ตาสามชาย เก่าไม่เก่าท่านดูเองนะครับดูเองนะครับดูความเก่านะครับ อีกด้านก้นนะครับด้านก้นด้านเบ้านะก้นนะ ดูเอาเองนะครับนี่ด้านหลังครับด้านหลัง องค์พระนะครับ ผมสลับไปสลับมันมาแล้วเป็นนิยมมั่งขี้ตามั่ง สลับกันภาพจะขึ้นมาเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมรับชมกันจะได้รู้ว่าพระองค์ไหนมันเก่ายุคไหนนะครับยุคนี้ยุคเดียวกันนะอยู่ในที่เดียวกันนะครับที่เดียวกันเจ้าของ คนคนเดียวกันพระองค์นี้รู้สึกว่าจะลงกุนะลงกุไว้นะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย ไม่ผ่านการใช้งานเลยรู้สึกว่าจะจะแตกกุยุคทำมาโบสถ์นะครับทำโบสถ์ โบสถ์หลวงพ่อ เงินนะครับที่วัดบางคลานนะทำโบสถ์ตอนที่ทำโบสถ์ใหม่บูรณะโบสถ์นะครับ จะอยู่ที่โบสถ์นะครับ โบสถ์สด รู้สึกว่าจะมีสายพิมพ์ขี้ตาผม ผมเปรียบเทียบก่อนไอ้พิมพ์นิยมมีขี้องค์แน่นะครับ นี่ผมถ่ายภาพไว้มันภาพซับซ้อนกันเลยมองไม่ค่อยรู้นี่ผมจะตัดภาพเล็กๆเป็นบางส่วนมาให้ดูในด้านสังคานะครับสังคา ครับนี่ด้านหัวเข่าด้านล่างนะครับด้านล่างหัวเข่าองค์พระนะครับ นี่ยังเป็นพิมพ์นิยมอยู่นะพระองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมที่ภาพขึ้นมาภาพตัดเล็กๆนะฮะ นี่ด้านก้นด้านช่อตัดช่อล่างด้านก้นด้านล่างนะครับ นี่เปลี่ยนแล้วนะเป็นพิมพ์ขี้ตาด้านหลังด้านนี้ด้านหลังขึ้นมาก่อนนะครับนี่ด้านช่อ เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้เฉพาะองค์นี้นะครับ ผมจะมีภาพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในด้านหน้านะครับด้านหน้า สามชายครับยุคโบราณเลยนะครับรูปหล่อนะครับดูรู้สึกกระแสทองคำนี่จะเยิ้มเหลือเกินนะครับ แก่ทองคำแน่นอนนะมีทองคำผสมแน่นอนไม่ใช่ทองเหลืองนะครับไม่ใช่ทองเหลืองอย่างเดียวนะครับมีทองคำแน่นอน ทองคำกับทองเหลืองความเหลืองมันจะผิดกันนะท่าน ก็คงมีส่วนผสมเล็กน้อยแน่นอนครับผสมเล็กน้อย ผม ก็ดูเรื่องภาพเดิมๆนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็หลังไมค์นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งติดต่อมาทางเบอร์ไลน์ได้เบอร์ไลน์ได้ติดต่อหลังไมค์ได้เลยเบอร์โทรศัพท์ของผมเอง ก็เบอร์ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งเบอร์ไลน์ผมติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ รับเพื่อนทางแอปไลน์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ ทักแอปมันได้เลยถ้าสนใจพระองค์นี้แบบมันคงจะไปไวนะครับไปไวนะครับพระองค์นี้ผมเปิดแน่นอนครับเปิดหลักล้านแน่นอนครับ กี่ล้านแล้วมาคุยกันทีหลังแต่แท้นะครับแท้ทุกองค์นะครับที่ลงนำลงอยู่ขนาดนี้แท้ทุกองค์ ผมรับรองเลยแท้ทุกองค์ผมให้กล้าสามารถไปพิสูจน์ได้เลยครับนำไปพิสูจน์ได้เลยนะครับ ตรวจสอบพิสูจน์ได้นะครับ ว่าแท้ทุกองค์ ภาพที่ขึ้นอยู่ขนาดนี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่าน